เรามีกันมาเรื่องราวระหว่างเรานั้นยังคงเดิมทุกเวลาคำว่ารักเพียงเธอยังคงอยู่ในแววตาไม่ต้องพูดมากมายก็เข้าใจใช่ไหม
นี่เป็นโชว์ครั้งแรกของเพลงที่ชื่อว่าสัญญานะนะคะ ที่ประกาศว่าเป็นเพลงสุดท้ายของเฌอปรางอารีกุล เกิดขึ้นบนเวทีหลังจากเซมบัสสึทั้ง สิบหก คนของเพลงนี้ มาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอกับแฟนคลับ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ ที่เซตฉากไว้กับลานคนเมืองนะคะ หน้าที่ว่าการกรุงเทพมหานคร และต้องมาพร้อมกับสัญลักษณ์เสาชิงช้าค่ะ ที่แฟนๆลากเสียงตามกันตลอดนะคะ เมื่อร้องเพลงประจำของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะซึ่งไอเดียภาพเสาชิงช้ามาอยู่กับ MV ซิงเกิลลำดับที่ สิบสี่ ของวงอีกครั้ง พอคิดงานเบื้องหลังทันทีนะคะ หลังจากแต่งเพลงขึ้นมาจากสิ่งที่เฌอปรางต้องการสื่อสารต่อแฟนคลับวง บอกกับคำที่ว่ามักพูดติดปากว่าฝากด้วยนะ นำมาสู่เนื้อเพลงสัญญานะนะคะ ซึ่งเป็นกระแสจาก แฮชแท็กสัญญานะ เฌอปรางและเฌอปราง Image Teaser นะคะ ติดเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งและสอง เพียงแค่ปล่อยชื่อเพลงกับภาพแรกของเฌอปรางออกมาเท่านั้นเลยล่ะค่ะ
จะดูแลห่วงใยเหมือนเดิม รับปากได้ไหมว่าจะไม่เปลี่ยนเกี่ยวก้อยกันและสัญญาเพราะเธอนั้นเป็นคนสำคัญมีกันและกันทุกเวลา
จริงๆมิโอริรู้อยู่แล้วว่าเอ่อซิงเกิลสิบสี่ก็จะเป็นซิงเกิลแรกของพี่เชอร์อยู่แล้ว รู้สึกว่าก็ก็เศร้าก็จริงแต่ก็ดีใจที่ได้เออมีเพลงของพี่เชอร์ด้วยแล้วก็เออนั่นแหละค่ะ มันดีใจเลยเสียใจเลยเศร้ามันทุกอย่างมัน <laughs> ทุกอย่างเลยใจ
แต่ก็ทำเต็มที่ใช่ไหม
แต่พวกเราก็ทำเต็มที่อยู่แล้ว
ก็มิโอริมีส่วนช่วยในการทำซิงเกิลนี้เยอะมากค่ะ ไม่ว่าจะประสานงานกับทางครูเต้นญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าแปลเนื้อไปให้ทางนู้น หรือว่าช่วยงานต่างๆนะคะ มิโอริก็ช่วยงานเยอะขึ้น ตอนนี้เป็นรองกัปตัน บี ที ด้วยค่ะ เย้
เย้
เป็นซิงเกิลพี่เชอร์เนอะแล้วหนูก็รู้สึกว่า ตอนเต้นกับพี่เชอร์แล้วเหมือนหนูก็อยู่ข้างหลังพี่เชอร์อะไรเงี้ยแล้วเหมือนเราก็ยินดีกับพี่เชอร์ที่พี่เชอร์จะแบบว่าเติบโตไปอีกขั้นหนึ่งแล้วก็เป็นการส่งท้ายเพลงที่แบบว่ายิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็เห็นพี่เชอร์แบบว่ามีความสุขในทุกๆขั้นตอนในของเพลงนี้ หนูรู้สึกว่าจริงๆมันไม่ใช่เพลงแบบน่ารักมันเป็นเพลงแบบว่าความหมายทุกๆอย่างมันแฝงไปด้วยความหมายที่พี่เชอร์อยากจะสื่อสารทั้งตัว member เองที่อยู่หรือว่าอยู่ต่อด้วยแล้วก็แฟนคลับที่จะ support น้องๆต่อไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่มีความหมายมากๆแล้วก็อยากทำให้เป็นเพลงที่ดีแล้วก็เป็นความทรงจำของพวกเรา บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ตลอดไปค่ะ
เนี่ยน่ารักสดใสสมเป็น บี เอ็น เค นะคะ ซึ่งแฟนคลับและ member แต่ละรุ่นของวงผูกพันกับเฌอปรางมา หก ปีค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่วงเดบิวต์และเทียบได้ว่าเฌอปรางเนี่ยเป็นเหมือนหนึ่งในสัญลักษณ์ที่ทำให้คนรู้จัก บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะคะ ก่อนจะมาติดตามกันอย่างมากมาย จากเพลงคุกกี้เสี่ยงทายค่ะ คุณผู้ชมจำได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งหลังจากนั้นการเปลี่ยนผ่าน member ส่งต่อมาถึงรุ่นที่ สาม และ สี่ นะคะ ฝ่ายรุ่นหนึ่งทยอยกันประกาศจบการศึกษาเกือบหมดรุ่นค่ะ ส่วนเฌอปรางจะทำหน้าที่ร่วมกับน้องๆไปก่อนจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ แล้วก็ลากันจริงๆแล้วล่ะค่ะ ในคอนเสิร์ตอำลาจากนั้นก็จัดสรรเวลานะคะสำหรับการเป็นชิไฮนิน หรือว่าผู้จัดการวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท กับงานส่วนตัวที่ช่วงนี้น้องน่าจะไปเน้นเรื่องของการแสดงมากขึ้นเลยค่ะ
เขาก็ทำหน้าที่ได้ดีมาก ๆ เลยค่ะ ก็ ก็ อือ อยากจะเป็นกำลังใจให้ต่อไปใน ในฐานะที่จะเป็นผู้จัดการวงด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เสียดายไหมจะไม่ได้เห็นพี่เขาเต้นอะไร
ก็ ก็นิดหนึ่งค่ะ แต่ก็อยากเห็นบทบาทใหม่ ๆ ของพี่เฌออะ อ่า อย่างเช่น เป็นนักแสดง หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ยัง support ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ ก็มีแฟน ๆ ซัปพอร์ตตลอด
พี่รู้สึกว่าแบบพี่เชอร์เขาน่ารักเราถึงแบบว่าอยากที่จะ support เขามาตลอดหรือตั้งแต่แรกแล้วหรือว่าไงเราตามเขามาแต่แรกเลย
ใช่ค่ะ ตั้งแต่แรกเลยค่ะ ก็อยู่กันมา หกเจ็ด ปีแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่ อยู่ตั้งแต่อายุ สามสิบ จนตอนนี้ก็ สามสิบ ปลายแล้วเหมือน กัน <chuckles>
ใช่ครับก็เอ่อก็พี่เฌอปรางก็ทำหน้าที่มาตั้งแต่ตอนตั้งแต่ปีแรกที่เดบิวต์ใช่ไหมครับก็เป็นหน้าที่กัปตันก็ดูแลน้องๆที่เออก็ดูแลทั้งรุ่นดูดูแลรุ่นหนึ่งตั้งแต่ช่วงปีแรกจนถึงปีที่สองปีที่สามแล้วก็มีรุ่นสองมีรุ่นสามเข้ามาพี่เชอก็ ดูแลตลอดก็คือเออพยายามพยายามทำให้ทุกอย่างมันเรียบร้อยที่สุดพยายามทำให้เออไม่ให้เกิดดราม่าผมว่าทุกคนน่าจะเสียดายครับผมแต่ว่ามันก็เป็นเหมือนชีวิตนะครับมันต้องเดินไปเรื่อยๆคือมันก็ต้องมีการเปลี่ยนผ่านมันก็ต้องมีอะไรหลายๆอย่างที่เราจะต้องพบเจอใช่ครับก็
ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณจริงๆนะคะ แฟนๆทุกๆท่านรวมถึงพี่ๆทั้งทุกท่านที่ให้ความเอ็นดูหนูด้วยนะคะ ในในทุกๆส่วนภาคส่วนทั้งทีมงานเบื้องหลังเบื้องหน้าแล้วก็แฟนๆที่รอติดตามผลงานเลยค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มีทุกส่วนก็จะไม่มีเฌอในทุกวันนี้จริงๆค่ะ ก็ ในการสนับสนุนในในโซเชียลมีเดียต่างๆ ขอบคุณแฟนๆมากๆ ถ้าไม่มีแฟนๆเฌอก็ทำไม่เป็นเหมือนกัน <laughs> ก็ดีใจที่มีทุกๆคนอยู่แล้วก็ตื้นตันใจมากๆ ก็ตัวเฌอก็จะตั้งใจทำ หน้าที่ในฐานะ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท Idol ในจนถึงวันสุดท้ายก็คือในช่วงตุลาคมนะคะ แล้วก็ยังอยู่กับ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ในฐานะผู้จัดการวงก็จะพยายามทำเต็มที่ในการ balance ในการบริหารจัดการทุกอย่างให้ เข้าใจได้หรือว่าช่วยส่งเสริมน้องๆให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ในฐานะนักแสดงหรือว่าตัวเฌอในอนาคตต่อไปตอนนี้ก็มีผลงาน สอง เรื่องนะคะ ที่จะให้แฟนๆได้ติดตามชมนะคะ ก็คือเรื่อง Thank you Teacher นะคะ แล้วก็บุษบาลุยไฟค่ะ
เฌอปรางก็ย้ำถึงบทบาทหน้าที่ในอนาคตต่อไปนะคะ ยังไงก็ได้เห็นหน้าเห็นตากันแน่นอน กับการแสดงละครซีรีส์นะคะ ซึ่งทำงานจบไปแล้ว สอง เรื่องด้วยกันกำหนดออกอากาศเดือนมิถุนายนนะคะ ทั้งเรื่อง Thank you Teacher และบุษบาลุยไฟทาง ThaiPBS ด้วยนะคะ ซึ่งก็ฝากคำขอบคุณกับความเชื่อใจว่าแฟนคลับที่ผูกพันกันมานาน พร้อม support ทุกเส้นทางของเฌอปรางค่ะ